พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมโยบบทที่ 29 ข้อที่ 11 ถึง 13 บันทึกว่า เมื่อหูได้ยินแล้ว ต่างก็ว่าข้าเป็นสุข และเมื่อตาดูก็ยกย่องข้า เพราะว่าข้าช่วยคนยากจนที่ร้องให้ช่วย และเด็กกำพร้าที่ไม่มีใครอุปถัมภ์เขา พรของคนที่จวนพินาศก็มาถึงข้า และข้าเป็นเหตุให้จิตใจของหญิงม่ายร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ข้อคิดจากพระวจนะ ชีวิตที่เป็นสุข 1. ชีวิตที่ช่วยเหลือคนยากจน 2. ชีวิตที่ไม่ปฏิเสธคำขอร้องให้ช่วย 3. ชีวิตที่อุปถัมภ์ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ที่ไร้ที่พึ่ง 4. ชีวิตที่ช่วยเหลือคนที่กำลังจะพินาศ 5. ชีวิตที่ทำให้ผู้อื่นชื่นบานสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ